สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะพาไปบุกครัวฉุกเฉินของเราค่ะ วันนี้นะคะ พี่ออนมาเป็นเชฟเองเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศความสนุกสนานของเรา ที่อิตาลีนะคะ ว่าครัวฉุกเฉินของเราสนุกสนานแค่ไหนนะคะ แต่ว่าเด็ดไปกว่านั้นนะคะ วันนั้นที่พาไปบุกครัวนะคะ เป็นวันเกิดของน้องเพรียวด้วยนะคะ ก็มีบรรยากาศการโทรข้ามประเทศมาอวยพรวันเกิดกันมาฝากด้วยค่ะ ไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ
Happy birthday to you. To you นี่
มีเติมให้ด้วย
ทำอะไร
อยู่ไหนอ่ะ
อุ้ยสาธุทำบุญเผื่อพี่ด้วยนะ
สาธุ มีความสุขมากๆ
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไวมากใกล้ทันพี่แล้วนะ
แก่แล้ว
อีก
แก่แล้วเรา
11 ปีทันพี่แล้วนะ เออไวมากพ่อไปด้วยไหมนะ อ๋อเดี๋ยวกลับไปบอกพ่อกลับไปเดี๋ยวไปเยี่ยมที่บ้านเดี๋ยวจะไปบุกบ้าน
พี่กิ๊ฟอย่าเพิ่งมานะคะหนูขอคุยด้วย
มีความสุขมากๆนะเมย์
มีความสุขมาก
ขอให้ขาวขึ้นด้วย เหรอ ด้วยครับ
ๆแล้วขอให้รวยๆขอให้รวยๆ
birthday birthday birthday
พี่บานจะคุยด้วย
ถ่ายหน้ามากูรำคาญ อะไรนะ มัน Happy birthday to you เพื่อนจังคนอยู่ไล่คนเนี้ยแรงเลย
อยากได้ไม่มีใครรู้หรอก
มีความสุขมากนะ จุ๊บจุ๊บ
กลับไป
เดี๋ยวไปอวยพรไปไหนไล่ อะไรอะ เจ๊วันนี้มันเกิดน้องเดียว Happy birthday โอ้ยทำไมตัดผมสั้นจุง
อยากเป็นหน้าม้าอยากมีหน้าม้า
จุ๊บจุ๊บ มาลูโกะเหรอ
เออว่ะเออว่ะมันเหมือนมัน
โอ้ย
โค้ช Happy Birthday อืม
ตัวไปตัดหน้ามาเลยกว่าเลยอะ ตัวตั้มซี่ตรงหน้ามาดิ อันอยู่กับใกล้อยู่กับใกล้
เหมือนลิซ่าเลยอ่ะ
เออเดี๋ยวเขาคอยตู้ไปแต่อยากกินข้าวเซ็ต เออแค่นี้แหละบ๊ายบาย
ทำอะไรคะอันนี้แผนกอะไรลวกหมู หมูสับนะคะ
ที่พี่ก็มีสามห่อที่พี่สั่งมา
ระเบียงห้องทำมาเพื่อเรา
ก็บีบ ลองดูบีบมะนาว
เพื่อนแล้วก็น้องชาย
เอ๊ะไม่มีที่นั่งเหรอเอ๊ะ
เผ็ดเผ็ดเอาแบบเผ็ดปากโปอะค่ะเพราะว่าจะไปถ่ายรูปปากมันจะได้แบบอันนั้นไป
มือสับค่ะ
เราจะ
เดี๋ยวพี่จะไป
เควินนะคะ
มือตำค่ะมือตำได้กินยังคะ
กินก่อน
พี่ด้วงกินด้วยนะอย่าทำให้แต่คนอื่น
กินแล้ว
โอ้
กินอยู่อ่ะ มันจะนั่นไหม
ชิมอ่ะใครไม่กินไอติมชิมหน่อย
เฮ้ยมุมนั้นสวย ได้กินบ้างไหมเควิน
ค่ะหนูกินแล้วค่ะ
น่ารักมากเลยค่ะน้องเควินน้องมะเหมี่ยวนะคะแล้วก็น้องหมีภูจะเป็นลูกมือของครูด้วงนะคะ
หัวหน้า
หัวหน้าเชฟจริงเหรอ อ๋อพี่ด้วงเป็นลูกมือเหรอ น่ารักมากค่ะดูค่ะ
คอยฟังตาม
เป็นคนคอย
คำสั่งเชฟ
ทำ อาหารนะคะไทยให้พวกเราทาน นี่ อันนี้แผนกตำพริก ลวกมาม่า ตอนนี้เราทำยำมาม่านะคะ เครื่องปรุงก็ได้มาจากพี่คนไทยที่อยู่ที่ลิมินีนะคะ ไปหาซื้อแล้วก็มาฝากที่โรงแรมให้นะคะ
น้ำถั่วได้บอก
ซีซัดเลยนะทุกคน เรากินตำถั่ว
ถั่วยาวนะ
ทำน้ำยำนะคะนี่
ปอยแป๊บนึงแต่หนูจะเอาจานไปให้ถั่วกระแตงแตง
อันนี้เดี๋ยวชิม
ไม่
ออนอิ่มแล้วเหรอ
เอามาอะไรไม่รู้
ออนเอาถุงอะไร
เออโค้งเราหมดแล้วเหรอ ปลากระป๋องยี่ห้ออะไรเดี๋ยว
ปลากระป๋องซีเล็ก
ปลากระป๋องซีเล็กขึ้นน่ะ
เออ
กระป๋องซีเล็กขึ้นน่ะ
<laughs> พี่ออนไปเอาขนมมาเพิ่ม
เมื่อไหร่ ตัวน้ำแข็งจากไหน นี่ใส่
นี่ไงมีทุกอย่างเลย
เออแก้ไข
หุย ให้เลือกจะเอาออนหรือจะเอาฉัน ออนขอทีนึงเร็ว
ชาเขียวยี่ห้อนี้อร่อยจริงๆเลย
เอาเลยไหมไม่ค่ะจ้วง พี่วันหยิบให้ดู
โอ้พริกเยอะ อันนี้ตำให้ใครพี่แจ็คเหรอ นี่มือตำของเราที่อาเซอร์ไบจัน ส่วนคนนี้อาเซอร์ใบจวงอันนี้ ได้กินยังพี่ด้วง อันนี้ข้าวต้มค่ะ เมนูต่อไปข้าวต้มหมู ครกไทยก้าวไกลทั่วโลกนะคะทุกคน แซ่บบอล่ะ เบิงแน่อันนี้อะไร ยำพริก
ยำพริกใส่มาม่าใส่มาม่าค่ะ
แม่คะแม่กินเหมือนคนแพ้ท้องเลยนะคะยำพริกใส่มาม่า
ใช่ค่ะพี่กิ๊ฟ เอาไหม
โอ้ยน้ำปลามี4 ขวดผล
เอาแบบแดงๆ เนี่ยผมจะได้บางเหมือนแล้วใช่ไหม
และนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะน่ารักน่ารักของพวกเราเก็บมาฝากกันนะคะฝากถึงทุกคนว่าอย่าดราม่านะคะในเรื่องของการแบบกินไม่มีช้อนกลางอะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่าแบบต้องบอกว่าคือหนึ่งเลยนะคะช้อนหายากมาก เรามีช้อนประจำตัวกันก็แบบเก่งแล้วแล้วก็สองคือเราตรวจโควิดทุก2 วันเลยค่ะแล้วก็เหมือนแบบจริงๆมันก็ไม่ถูกหลักหรอกเข้าใจแต่ว่าแบบว่าณชั่วโมงนั้นฉุกเฉินทุกอย่างอ่ะคือเราก็คุยกันแหละว่า ตายก็ตายด้วยกันติดก็มีคนนึงเป็นอีกคนนึงก็ไม่น่ารอดเพราะว่าแบบใช้ชีวิตด้วยกันตลอดเลยจริงๆนะคะยังไงก็ฝากให้ดูกันแบบสนุกๆเนาะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้วิลาด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย